สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่แปดนะคะเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ หุ้นแรกนะคะหุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดห้านะคะ เจาะให้เม็ดเดียวห้าสี่นะคะ หุ้นรัสเซีย รูดห้าเจาะห้าสี่นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะวันที่แปด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดแอดให้รูดหกนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวหกเจ็ดนะคะ หุ้นเยอรมันรูดหกเจาะหกเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะ วันที่แปด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบหกนะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวศูนย์แปดนะคะ หุ้นอังกฤษรูดศูนย์เจาะศูนย์แปดนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ